Morning เช้าวันที่ 8 ครับทุกคน ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางเข้าสู่ตลาดปลานะครับ คิดว่า น่าจะคนเยอะพอสมควร เพราะว่าจริงๆตอนนี้พวกเราก็มาถึงว่าเกือบจะเที่ยงกันแล้ว 10 โมง 11 โมงกันได้แล้วครับ ก็กำลังเข้าสู่ตลาดปลากันแล้ว ของก็ดูเยอะอยู่นะครับ คนก็ มีเรื่อยๆ นะฮะนี่เป็นตลาดปลา อันนี้น่าจะเป็นร้านแบบพวก เนื้อเขาห้ามถ่าย so sorry มีอยู่เรื่อยๆครับ โอ้ยอันนี้เป็นดอกไม้ครับทุกคน คล้ายๆปลาคลองบ้านเราเลย จริงๆ ตอนนี้พูดตามตรงก็คือรู้สึกหิวมาก เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ากันเลยนะครับวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานหรอกคือมันสะสมเนาะ มันเพลียมันเที่ยวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้เราน่าจะเข้าสู่ ของกินจริง ๆ แล้วทุกคนหอมมากตอนนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับว่า เขาเป็นยังไงกันบ้างตลาดปลาจริงแล้วตอนเนี้ย โอ้ยทุกคนดูดิ โอ้นี่มันหอยเม่นนี่นะใช่ไหม อูนิอูนิอูนิไข่หอยเม่น ปูครับทุกคน สุดยอด
อยากกินแซลมอนดิบอ่ะ
เออเมื่อกี้ Biuu เห็นละเนี่ย แซลมอนดิบ
เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง พี่แบงค์นัดเจอปลาปักเป้า
เราจะไปกินปลาปลากระเป้ากันนะครับทุกคนวันนี้ นี่ครับปลาปลากระเป้า
หอยแบบนี้ดีมาก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ หอยนางรม
ร้านเต็มไปหมดเลยทุกคน
เขาอยากกินเทมปุระ
เทมปุระก็น่ากินมากดูดิ
อยากกินเทมปุระ เอาไหม
อันนี้ของแท้อะเนี่ยเรื่องของปลอม
กินไหม
ตอนนี้ผมก็จะไปเลือกร้านที่เราจะต้องกินกันแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับว่าผมกินร้านไหนอะไรอร่อยบ้างที่นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไป ผมขออนุญาตทุกคนก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมจะไปซื้อของกินละ เริ่มหิวเริ่มหิว ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากผมหิวมากก็เลยลืมถ่ายว่าซื้ออะไรมาบ้าง
แต่มันก็ชัดนะว่ามันเป็นของปูอัด
แต่ว่าตอนนี้ก็กินกันไปเยอะแล้วแหละครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าซื้ออะไรมาบ้างนะอันนี้คือของกินยามเช้าของพวกเรา ก็จะมีกุ้งเทมปุระนะครับ แล้วก็ทาโกยากินะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ใช้ตะเกียบเลยค่ะ
ที่จริงผมจะบอกว่าทาโกยากิของบ้านเขาเนี่ยจะไม่เหมือนบ้านเรา เพราะว่าบ้านเขาจะมีความแบบเละๆนิดนึงครับ ก็คือทาโกยากิแท้นะฮะ
แต่ข้างนอกกรอบนะ ข้างนอกกรอบ
นัว ข้างนอกกรอบนุ่มในนะฮะ พี่อาจดูจะหิวนะครับผม
นี่ขนาดเพิ่งเดินผ่าน2ร้านนะ ของบิวไม่ได้
สุดยอด
ของ Biuu ไม่ได้หรอ
ของผมก็ยังไม่ได้จริงๆเมื่อกี้ Biuu สั่ง
อันนี้ของพี่ราดซอสเองเลยปะ
เหมือนเป็นกุ้งไม้ไปครับตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
เออใช่เขาให้ราดซอสเอง
ก็รออยู่
ตักปูหน่อยนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับกัดได้เลย
รอเขาเรียกครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างกับกุ้งนะฮะ เพราะว่าจริงๆผมเห็นเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขา
เฮ้ย
วางแผงไว้แล้วแหละ
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ก็รออยู่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราบ้างนะครับ เฮ้ยมาแล้ว ผมบอกเลยว่าน่าจะเด็ดมาก แค่กลิ่นก็ยั่วยวนหอมชวนใจ
เพราะอย่างเมื่อเช้าผมมาดูอ่ะมันมาที่
ผมจะกินให้ดู ว่ามันน่าจะอร่อยมากๆมันมีกลิ่นแบบมีความลมควันนะทุกคนแบบ
ก็ เปลี่ยนไปแล้ว
เหมือนย่างถ่าน
มันน่าจะวิ่งรับทั่ว
เออ
ไม่รู้ว่าแบบแผนผังมันเพราะ
ตอนแรกมาจะแบบเดินหาสี่เลยพอถึงสี่แม่งอยู่สอง
ว่า เพราะว่า
เยอะมาก
ก็ไปทางเดียวกัน
ทุกคนอร่อยมาก อร่อยจริง
เพื่อให้มันโฟนะพี่ว่าเหมือนแบบ
very good เลยอ่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆเขาชิมกันด้วยพี่ๆเขาชิมกัน
ใช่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 
อร่อยจริง เดี๋ยวเอาคือเอา
เพราะว่ารถไฟมันรถไฟบ้านมันรอตั้งนานรถไฟ
แต่มันนี่รอนานนะ
อ่ะ ชิม อร่อยมาก กุ้ง
กุ้งเผาเหรอ
อร่อยอร่อย
กุ้งจิ๋ว
กุ้งแม่น้ำเหรอ
รีวิวหน่อยฮะ ดีป่ะ
กุ้งหวาน
เนื้อแน่นมาก
กุ้งหวาน
ดีมากอะ
กุ้งหวานเหรอ
กุ้งหวาน
ไม่หวาน ไม่ว่ากุ้งหวาน น้ำกุ้ง
ฉ่ำไหม
อย่างพลิ้ม
โอ้
ดีอันเนี้ย
ระวังมัน มันกัดยาก
แต่มัน
เนื้อแน่นมากครับ
เออ เอากินห่างไป
คือกลิ่นอะใช่เลยอะ
ไม่
ไม่
โอ้โห สุดยอดคนครับเมื่อกี้หลังจากที่พวกเราได้ทานข้าวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเดินเล่นกันต่อนะครับ
ไม่ชัวร์
แล้วก็สิ่งที่เราได้กันต่อมาก็คือ
ระวังร่วง
อูนี่ไข่หอยแมง ผมบอกว่าอร่อยแน่ๆ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายวิธีทำของร้านลุงเขาให้ดู
บอกเลยกันแม่
อ๋อ barbecue
สงสัยอะน่าสงสัย
สงสัยว่า เอ๊ะมันน่าที่ว่า กดราคากูเนี่ย
อันนี้คือน่าจะเป็นวิธีการทำนะครับ แบบเป็นแงะจากหอยเม่นออกมาเลย เนี่ยครับ ดูการแงะของเขา
แต่มันก็ เดี๋ยวแบ่งมาทำให้
ได้แล้วทุกคน หอย
ยืนกินยืนดิยืนกินตรงนี้
แบบสดๆเลยนะครับอันนี้ ทุกคนครับเมื่อกี้
ไม่ เทไว้ก่อนไง
คุณลุงร้านเจ้าของร้านเขามาอธิบายให้เรากินกันนะครับ แล้วผมด้านลืมอัดคลิปไว้
โคเลโคเล
จริงๆเขาเหมือนแบบว่าอธิบายในการกินเลยนะครับ ว่าจะต้องกินยังไงให้มันอร่อยนะครับผม
พี่กินวาซาบิเลยเหรอพี่แบงค์
ไม่ค่อยกินมันเหมือนสารเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังจะกินกันละทุกคน
มันแบบมันไม่ใช่อ่ะ ไม่จะกินกันไหม
อ่ะพี่ชิมก่อนพี่ชิมก่อน
ไม่ต้องกินยังไงฮะลองกินให้ดูนะ
สดสดช็อตแรกก็สดสด
อ่ะช็อตแรกเอามา สดสดร้อนร้อน
เห็นไหม
เอาเล็กๆหน่อยพี่เฮ้ย
ไง
ต้องลอง
ก็คือคนละชิ้นเลยใช่ไหมอ้าวแล้วอันนั้นต้องยังไงอ่ะ
แสง เขาบอกว่าช็อตแรกอย่าเพิ่งกินเลยอย่าเพิ่งนี่เลย
ต่อ
เออ สดสด
อ้าวแล้วหมดแล้วนะของพี่อ่ะหรือไง
อะไรหมดแล้วอะไร
ดูคนละนิดนึง
ก็นี่ก็คนละนี่คนละกะไอ้นี่คนละแง่งมันอ่ะ
ก็คนละแง่งเลยอะนะ
ตักงี้ดิ
อ๋อแล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มเหรอ
พอแล้วกับโอ้โหแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวไปกินอย่างอื่นต่อ ชิมได้เป็นนี่เดี๋ยวว่าอูนิเอออย่างนี้
อันนี้เอาช็อตแรกก่อน
ปลา
เออช็อตแรก
เดี๋ยวมีช็อตที่สองแล้วไงอ่ะ
ไม่ก็กินให้หมดไปเลยเนี่ย
เดี๋ยวกันดิช็อตแรกก่อนอันนี้ช็อตแรกนะครับผมเดี๋ยวช็อตที่สองก็ต้อง เดี๋ยว มันมีความมันอ่ะช็อตที่สอง
มันไม่คาว มันดีเออชิมนะ
อันนี้ช็อตที่สองผมจะจิ้มน้ำจิ้ม
มันก็หอยอ่ะปกติถ้าที่นู่นมันจะเขา
ห่อเหรอ
กินกับสาหร่าย
เออ
เอาสาหร่ายให้หน่อย เขาบอกให้กินกับสาหร่าย
มันไม่คาวปกติมันจะคาวแบบเหม็น
เออนี่ไม่คาวเลยอ่ะ
มันไม่คาว
นุ่มนุ่มมาก มันนุ่มแบบว่า มันคืออูนิไข่หอยเม่นที่ไม่คาวเลยครับ ดีมากจริงๆทุกคนอ่ะเอามา จะหล่นนะ อันนี้ก็คือจะเป็นการห่อไข่เอ้ยห่ออูนิหอยเม่นแล้ว
กินแบบ feel โอมากาเสะ
อ่ะห่อให้หน่อย นะครับไป
อ่ะ เพลง อ่ะ หอยเบิร์นเหรอ
มันนุ่มแบบละลายปากเลย
เป็นไง ไอเดีย
คือไม่มีความคาวเลยสักนิดเดียวทุกคนอร่อยมากเยี่ยมมากทุกคนร้านนี้คือดีจริง แล้วคุณลุงก็ใจดีด้วยนะครับร้านนี้นะฮะ เผื่ออยากมาลองกินกันนะ บอกเลยว่าเขาอธิบายการกินให้ดูด้วยโคตรดีโคตรดีทุกคนนะครับถ้าเราไม่กินสิ่งนี้มันก็เหมือนมาไม่ถึงญี่ปุ่นนั่นก็คือ แซลมอน
อ่าไม่ใช่
หรือว่าปลาดิบนั่นแหละครับ
โอทาโร่
เขาเรียกว่าไม่ใช่แซลมอนนะเขาเรียกว่าปลาโอโทโร่นะครับผมก็จะอยู่ในราคา 3,000 เยนนะฮะทุกคน บอกเลยว่าน่ากินมากน่ากินมากจริงๆเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมขอชิมกันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะกินให้ดูด้วยว่ามันอร่อยไหม แล้วเรา
มือชาว่ะ
นี่
รู้แล้ว
โชยุ
ให้ มือชาไอ้เหี้ย
ใส่กล่องเขา
ฮะ ใส่จาน
ใส่นั่นแหละ
อ่ะ
นะครับ ทุกคนดูนะนี่ ดี ดีเลย
แบงค์
ดีอะ
โคตรอร่อยเลย
โคตรดีโคตรดี
โคตรอร่อยเลยครับ
ดีจัดเลยอะทุกคนเอ้ย ดีมาก ไม่เสียดายเงิน สุดจัด ดีมาก เสร็จจากปลาแล้วเราก็จะไปกินหอยกันนะฮะ หอยได้แล้วนั่นก็คือต่อมาเราจะมากินหอยนางรมกันนะฮะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์
ไข่เชลไข่เชลอร่อยมาก
อันนี้หอยเชลล์นะครับ คนละร้านนะครับ ผมมาไปทุกร้าน อันนี้มันกินยังไงอ่ะ
เนื้อกินเนื้อ
อันนี้เหรอเรือนี้นะ
ได้หมดเลย
อันนี้หอยเชลล์นะครับทุกคน หอย มันมีความหวานกลมกล่อมนุ่ม อร่อยมาก เยี่ยมเลยที่นี่ ชอบมากชอบมากมันมีความเนยๆนิดนึงเพราะว่าตอนที่เขาไปย่างถ่านเนี่ย เขามีเนยลงไปด้วยโคตรดีทุกคนดีมากดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆ ที่นี่ดีจริงๆอร่อยทุกอย่างลองได้เลยครับ งั้นเดี๋ยว จะไปกันที่ไหนกันต่อรอเลย ใช่แล้วล่ะครับทุกคนตอนนี้ หลังจากที่พวกเราได้ ทำอะไรมานะเมื่อกี้ลืมไปละ ไม่ตลาดปลาก็ไปเดินช้อปปิ้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ที่ไม่รู้เป็นหมู่บ้านหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะเป็นถนนหรืออะไรสักอย่างอยู่ที่ซินเซไกแล้วนะครับผมก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเห็นเขาบอกว่าที่นี่ก็จะมีหอคอยเหมือนเป็นจุดเช็คอินในการถ่ายรูปเนาะเป็นหอคอยสูงๆมีไฟสวยงามสามารถขึ้นไปดูได้อ่ะนี่เห็นพอดีเลยเดี๋ยวผมแพนกล้องไปให้ดู ยังไม่ชัดมากทุกคนเดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆแล้วจะไปถ่ายให้ดูดีกว่าตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่ เมืองของเขาแล้วแหละก็คิดว่าน่าจะคล้ายๆที่ดงทงโบริแหละครับเพราะว่าด้วย
ใช่ว่ามันวินเทจ
ตลาดหรืออะไรเงี้ยอันนี้จริงๆเห็นเขาบอกว่าเป็นเมืองเก่านะครับบอกว่า เป็นเมืองเก่าที่คนน่าจะเที่ยวเยอะแล้วก็มีความวินเทจ
เมืองหลวงเก่า
เมโทร
เมืองหลวงเก่า
เป็นเมืองหลวงเก่าของทางประเทศญี่ปุ่นด้วยนะเห็นเขาบอกกันมาโอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงผมจะลองแพลนกล้องให้ดู รอบๆนะครับว่าเป็นยังไงเนาะโอ้ ก็ถือว่าดูน่าจะสวยเลยแหละสวยสวยสวย ทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นหอคอย ที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นไง สวยงามเลย เขาก็จะมีของขายเต็มไปหมดเลยแล้วครับทุกคน
ปิดกี่โมงไม่รู้อ่ะ
แป๊บเดียวเองไปแป๊บเดียว
ไปดูก่อนนะ
กลับกินข้าวกลับอะไรเงี้ย
กินข้าวก่อนไหมหรือว่าไง
ได้ได้ได้ไม่ไปกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้ค่ะไปดูก่อนไหม
ไปไปหิวยัง
โอเค
Biuu บอกจะตายแล้ว
ได้อยู่
Biuu บอก
ได้อยู่ ใช่แล้วครับพอเดินเล่นกันเสร็จคือท้องมันร้องมันก็ต้องกินตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในร้านชื่อร้านว่า
อิชากายะ
อิชากายะนะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
กายะแต่ว่าไม่รู้ร้านอะไรอ่ะ
ผมก็มั่วชื่อมันกัน
เด็กร้านเด็ก
ร้านเด็ก
เด็กทอง
เด็กทอง
เด็กท้องใช่หรอ
สวนไง
ใช่ต้องเกาเกาเท้าเขานะ
ทำสวนอะไรรู้ไหม
เขาบอกว่าถ้าเกาเท้าเขาแล้วเนี่ยเราจะสามารถขอพรได้
ทำสวนทาโร่ได้ไหม
มันคนอะไรอ่ะไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
นะครับก็ตอนนี้กำลังสั่งอาหารกันไปเนี่ย
ได้แล้ว
เดี๋ยวรออาหารมาเหมือนกัน
น้ำจิ้มนี่นะ
เออมันจุ่มครั้งเดียว เออ ก็ส่งพริกเลยส่งพริก
มีแซลมอนนะ
ส่งพริก
สแกน
มันไม่ได้อะค่ะสแกนได้ไหมคะ
ได้
อ้าว ไม่ได้
ลองเครื่องพี่แบงค์ไหม เครื่องพี่แบงค์ไม่เน็ตหมดเปล่า มีแต่เบียร์ เจอแต่เบียร์เนี่ย
ขอโทษนะ
เมนูแรกมาแล้วครับผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่เท่าหน้าผมจริงๆ
เนี่ยที่อารีก็มี พี่เคยกินเงี้ยสี่แก้ว
มันคือบิ๊กเบียร์ฮะ
เป็นไง
อารี
ทุกคนดูดิ
ชื่อฮีโร่อิซากายะ
ใหญ่มาก ใหญ่แบบ
อันนี้อะไรนะเบียร์ใหญ่เหรอพี่
ผมขอลองยกหน่อยแล้วกันนะ
อันนี้เบียร์ใหญ่หรือเบียร์เล็กเนี่ยพี่
ฮะ
อันนี้เบียร์ใหญ่หรือเบียร์เล็กอ๋อเบียร์ใหญ่
ทุกคนดูดิใหญ่กว่าหน้าผมอีกอะแต่จริงๆแล้วมันเป็นของพี่คนโตนะฮะ
ที่อารีมันแก้วละ
ของพี่เบนซ์นะครับผมไม่ได้กินหรอก
290
สุราเมรยะฮะ
ไม่แพง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของนี่
พี่ไม่ฝากถ่ายให้หน่อย พี่บุ๊กถ่ายอยู่ปะ
หนักว่าหนักนะ
โอ้โห
ต้องชิมก่อนยังไม่ได้กินเลย
อันนี้คืออาหารทั้งหมดนะครับ
ตกแล้ว ครบทุกอย่างแล้ว
โอเค
ของแบงค์
อันนี้อะไรอ่ะ
ใช่ป่ะของใครอ่ะ ของแบงค์เหรอ
แป้งกินอะไรคะ
ทำไมจิ๋วจังเลยอ่ะ
อ่ะคนแรกพี่บุ๊กให้กี่คะแนน
ยังกินไม่ครบเลย
ให้กินให้ครบอ่ะเอาเท่าที่กิน
ให้7
7ครับพี่อาจให้อะไร
9.5ครับ
9.5 เท่าผมเลยเห็นไหมล่ะ
9.9
9.9
เฮ้ยแบบชนแก้วหน่อย
เท่าไหร่ฮะ
ไหนอะแก้ว
10 10อันนี้อะไร
ชนแก้วหน่อยไหม บิวยังไม่ได้เลย
ให้กี่คะแนน
ให้10
พี่บาย
9.5ค่ะ
9.5โอเคชนแก้วครับทุกคน
อ้าววิดีแก้วเลย
ยังไม่ได้แก้ว
เอา
เดี๋ยวรอแก้วกันนะครับเอาทุกคนชนแก้วนะฮะ5 4 3 2ไป เย้
เอาใหม่เอาใหม่
เสียงไม่ดีเลย
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง
2 3ไปเฮ้ bye bye ตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจกันเรียบร้อยแล้ว